สวัสดีค่ะคุณฟังกำลังติดตามรับฟังข่าวจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สถานีวิทยุเพื่อสันติสุขและการพัฒนาโดยกองบัญชาการกองทัพไทยด้วยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมกิจกรรมปกป้องและถวายกำลังใจสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนชาวไทยโดยมีว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในพิธีซึ่งมีข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจนักเรียนประชาชนและเครือข่ายนักพัฒนาของหน่วยร่วมอีกด้วยณศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสจบข่าวพันจ่าอากาศเอกหญิงสริปะมลีอ่าน